สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับฮานอย วี ไอ พี ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะออกทุกๆวันนะครับออกเวลาหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีเลขอะไรมาฝากนะครับ เจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดแปดเก้าเน้นที่แปดกับเก้านะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าครับ ถ้าเจ็ดมาก็จะเป็น หนึ่งสองสามนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ หนึ่งสองสามตามนี้นะครับ ครับจัดไปเลยครับมาแล้วครับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า เก้าสี่สี่เก้า เก้าห้าห้าเก้านะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะครับอืม อืม ครับตามนี้เลยนะครับ ตามนี้นะครับตามนี้นะครับ ครับตามนี้นะครับ ชุดวินก็อยู่ตรงนี้นะอ่า เน้นที่เก้านะครับระวังเบิ้ลนะมันชอบมาเบิ้ลนะฮานอยทั้งหลายแหล่เนี่ย จัดเบิ้ลไว้วันละห้ารอบเลย ไม่ต้องเอาอันหนึ่งรอบนี้ไม่มารอบหน้าก็ต้องมามันมีเบิ้ลอยู่ตลอดเวลาทุกวันทุกวันนะครับ อ่ะตามนี้เลยนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ ดูไม่ทันจดไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็โชคดีครับสวัสดีครับ